หนี้พุ่งไปต่อไม่ไหวทำยังไงดี ด้วยความเป็นห่วงประชาชนของรัฐบาลภายใต้การนำโดยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีจึงได้สั่งการให้กระทรวงยุติธรรม โดยกรมบังคับคดี และกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ร่วมกับกยศและสถาบันการเงินกว่า 16 แห่ง ขอเชิญผู้มีปัญหาหนี้สิน ไม่ว่าจะเป็นหนี้กยศหนี้บัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อรถยนต์ ทั้งก่อนฟ้อง และภายหลังมีคำพิพากษาเข้าเจรจากับเจ้าหนี้เพื่อรับข้อเสนอเรื่องส่วนลดดอกเบี้ย ลดค่าปรับและขยายเวลาชำระหนี้ในงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือน ครั้งที่ 1 กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลระหว่างวันที่ 25-26 กุมภาพันธ์ 2565 ณ ห้องพิรัตฮอลล์ 1-3 ไบเทคบางนา มีหนี้ต้องแก้ไข รุกก้าวไปอย่างยั่งยืน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 028814840 หรือสายด่วนกรมบังคับคดี 1111 กด 79 กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพโทร 024142768 ถึง 73
หนี้พุ่งไปต่อไม่ไหวทำยังไงดี กระทรวงยุติธรรมโดยกรมบังคับคดีและกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ร่วมกับกยศและสถาบันการเงินกว่า 16 แห่ง ขอเชิญผู้ที่มีปัญหาหนี้สิน ไม่ว่าจะเป็นหนี้กยศหนี้บัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อรถยนต์ ทั้งก่อนฟ้องและภายหลังมีคำพิพากษา เข้าเจรจากับเจ้าหนี้ เพื่อรับข้อเสนอเรื่องส่วนลดดอกเบี้ย ลดค่าปรับ และขยายเวลาชำระหนี้ในงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนครั้งที่ 1 กรุงเทพและปริมณฑล ระหว่างวันที่ 25-26 กุมภาพันธ์ 2565 ณ ห้องพิรัตฮอลล์ 1-3 ไบเทคบางนา มีหนี้ต้องแก้ไข รุกก้าวไปอย่างยั่งยืน สอบถามรายละเอียดได้ที่ 028814840 หรือสายด่วนกรมบังคับคดี 1111 กด 79 กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ โทร 021412768-73